ละครวิทยุ เรื่อง เรือจ้าง ณ โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง นักเรียนชั้น ป. 5 นักเรียนห้องนี้มีทั้งหมด 20 คน มีทั้งเด็กเก่งและเด็กไม่เก่งปะปนกันอยู่ มีเด็กหญิงชื่อว่าเด็กหญิงพลอยลี่ เธอฐานะร่ำรวย และชอบโอ้อวดว่าตัวเองเก่งอยู่เสมอ และมักจะข่มเด็กชายที่มีชื่อว่าเด็กชายสมชายอยู่เสมอ เพราะเด็กชายสมชายนี้เป็นเด็กที่เรียนไม่เก่ง และมักจะเป็นภาระของเพื่อนๆ เพราะเมื่อเรียนวิชาอะไรก็ตาม เด็กชายสมชายจะตามเพื่อนไม่ทัน และทำให้เพื่อนรออยู่เสมอ จึงทำให้เด็กหญิงพลอยลี่เกลียดเด็กชายสมชายมาก และนักเรียนห้องนี้มีครูประจำชั้นอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อว่าครูเปรม และอีกคนชื่อว่าครูนาลี ซึ่งครูเปรมจะรักเด็กหญิงพลอยลี่ เพราะจะได้เงินจากผู้ปกครองที่ร่ำรวยของเด็กหญิง แต่ครูนาลีนั้นจะรักใคร่เด็กทุกคน เพราะคิดว่าทุกคนเป็นลูกศิษย์ของตน ณ ห้องเรียนวิชาของครูเปรม
คุณครูคะวันนี้พลอยลืมเอาการบ้านมาค่ะ หนูขอส่งเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้ค่อยส่งคุณครูก็ได้ วันหลังอย่าลืมอีกนะคะ เข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะ
แล้วนายสมชายไปไหนเนี่ย อยู่หลังห้องหรือเปล่า สมชาย สมชาย
ครับผม
การบ้านเธออยู่ไหน
ผมไม่ได้เอาการบ้านมาครับ
ทำไมไม่มีความรับผิดชอบเลย ครูจะหักคะแนนเธอนะ
ครับ
ณ ห้องเรียนของครูนาลี
ค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในบทที่ 2 กันต่อเลยนะคะ เอาพลอยลี่ ตอบคำถามครูมาซิว่า2คูณ2บวก4หาร2เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ 4 ค่ะคุณครู
เก่งมากเลยจ้ะพลอยลี่ อีกข้อนะคะ เอาเป็นนายสมชายนะคะ ตอบครูมาซิว่า6หาร2คูณ3บวก1เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
อืผมไม่ทราบครับ
เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะคะนักเรียน เราไม่ควรจะทำอย่างนี้กับเพื่อนนะคะ เราควรที่จะช่วยเหลือเพื่อน ไม่ควรที่จะโหเพื่อนแบบนี้นะคะ มันไม่ดีเลย ไม่น่ารักเลยนะคะ เอาละค่ะ ไหนลองตอบคำถามครูมาสิคะว่าคำตอบข้อนี้คืออะไร
จะสั่ง
เท่ากับ10ค่ะคุณครู
10
10ค่ะคุณครู
ใช่ใช่ใช่
10ค่ะ 10 10 10 เท่ากับ 10นะ
10 10ถูกต้องแล้วค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้ว จำไว้นะนายสมชาย แล้วไปฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะ จะได้เก่งๆเหมือนเพื่อนๆ หรือไม่เข้าใจข้อไหนก็มาปรึกษาครูได้นะ
ครับผมขอบคุณครับคุณครู
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี
หลังจากนั้นสมชายก็ได้คิดถึงคำสั่งสอนของครูเสมอมา และทำให้เขามีการพัฒนาที่ดีขึ้น และเขาก็ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดมา และการเป็นครูที่ดีของครูนารีนั้นส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จ เพราะการปฏิบัติตนในจรรยาบรรณวิชาชีพครู เขาจะเห็นความสำคัญของนักเรียนของเขาทุกคน ไม่เลือกที่มักหรือรักที่ชัง คอยให้คำแนะนำและถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ศิษย์มากเท่าที่ครูคนหนึ่งจะมอบให้ได้ เธอได้แต่หวังว่าศิษย์นั้นจะได้ความรู้และประสบความสำเร็จในชีวิต และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และนี่คือสิ่งที่ครูคนหนึ่งอยากจะเห็นจากศิษย์ทุกๆคน
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คน
ละครวิทยุเรื่องเรือจ้าง จัดทำโดย 1. นายศิลวัฒน์ โคตรพรม รับบทเป็นสมชาย 2. นางสาวเปรมฤทัย อินเรืองศรี รับบทเป็นครูเปรม 3. นางสาวสุนารี กวนทา รับบทเป็นครูนาลี 4. นางสาวศศิธร แสงสีเรือง รับบทเป็นพลอยลี่ 5. นางสาวเกศแก้ว ศรีแก้ว รับบทเป็นนักเรียน 6. นางสาวกมลวรรณ พาลึก รับบทเป็นนักเรียน 7. นางสาวณัฐินันท์ แสนกล้า รับบทเป็นนักเรียน นิสิตชั้นปีที่ 1 สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขอบคุณค่ะ